Es ist ungefähr 15 Minuten entfernt. Es ist ungefähr 15 Minuten entfernt.
Das ist ziemlich weit. Das ist ziemlich weit. Das ist ziemlich weit.
Es gibt dort drüben einen Supermarkt, wenn das hilft. Es gibt dort drüben einen Supermarkt, wenn das hilft. Es gibt dort drüben einen Supermarkt, wenn das hilft.
Super, wo ist er? Super, wo ist er? Super, wo ist er?
Überquere die Straße und biege dann nach links ein. Er ist an der Ecke. Überquere die Straße und biege dann nach links ein. Er ist an der Ecke.
Entschuldigung, ich suche.
Also was ist das auf Thai?
อ่าขออภัยคุณฉันกำลังมองหาร้านกาแฟอันหนึ่งอ่าสักอันแถวมีร้านกาแฟสักอันแถวนี้ไหมสักสักแห่งแถวนี้ไหม
อือฮึ
อ่าที่สุดมีอยู่หนึ่งอันที่สุดถนนนี่เลย
อือฮึ
อ่ามันอยู่ใกล้ไหม มันอยู่ประมาณสิบห้านาทีจากนี้ไปห่างออกไปสิบห้านาที โอ้ นั่นมันค่อนข้างไกลอ่า
คำว่าคำว่า ziemlich มันเหมือนคำว่าค่อนข้างแต่มันแปลว่าแบบค่อนข้างมากอะค่ะครูคิดว่า
ค่อนข้างมากค่อนข้างมาก ziemlich ค่อนข้างมาก
ค่อนข้างไกลมากใช่
อา
อืม่
es gibt dort drüben ein อ่ามันมีซูเปอร์มาร์เก็ตอันหนึ่ง
ทางโน้น
อยู่อยู่ทางโน้น มันอาจจะช่วยคุณได้นะ
ถ้าจะช่วยได้ถ้าถ้าจะช่วยได้เว้นถ้าจะช่วยได้อะ
อ่า อ่า โอเค โอ้ นั่นดีเลย มันอยู่ไหนน่ะเอ่อ crossing เอ่อข้ามถนนไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายแรก links eye ถูกป่ะนัก links eye
แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วแล้วก็ไม่ไม่ใช่ไอน์ไอตรงนี้แปลว่าเหมือนคล้ายๆเข้าไปอ่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางซ้ายเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่นะ เลี้ยวซ้ายหนึ่งครั้ง อ๋อโอเคโอเค อ๋อ เลี้ยวทางซ้าย
อืม
ไม่ใช่ว่า I บิงไม่ใช่ I บิงเก้นี่ใช่ไหมครับไบเก้
Biege ein มาจากเลี้ยวค่ะ
อ่า
แปลว่าเลี้ยว อ่า
อ๋อ biege ein ein biegen
อ่าเออไอเออ นั่นแหละ
อ๋อ
ใช
โอ่เค I I biegen I biegen โอเคอ่ามันอยู่ตรงหัวมุมนั่นแหละ
อืม โอเค
อืม
อ่าเราอาจจะใช้คำว่า geh über die Straße ก็ได้แปลว่าข้ามเหมือนกัน geh über หรือว่า geh เกรือหรือ geh อือก็ได้มั้งคะ Geh über die Straße เนาะแปลว่าข้ามถนน
Überquer
also
อ่าโอ เค
So, es ist soweit für heute und das letzte Stunde, no? Schön, schön dich kennenzulernen und ich hoffe, dein Deutsch wird immer besser dann.
ยาก
Okay.
ดังเงอดังเงอ
Danke, okay. So, bis
โอเค
vielleicht sehen wir uns irgendwann.
ได้ฟิไลซ์ฟิ ไลซ์
Okay, weil wir in Chiang Mai wohnen, gell?
โอเคครับ
ค่ะ
อ่า yes อ่าขอบคุณมากครับครูครับหวังว่าคงจะได้เรียนด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งในอนาคตครับผม
ค่ะ อ่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ